วันนี้ช่องเฮฮาทีวี บุกมาถึงสตูของ Spider SPD เพื่อมาท้าแข่งกระโดดยางชิงแชมป์มาดูกันว่าเฮฮาทีวีหรือ SPD จะเป็น no1 ในเรื่องของการโดดยาง แต่ก่อนจะไปดูกัน คอมเมนต์ทีมที่ชอบกันด้วยนะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ SPD No 1 ของเราค่ะ
ใช่อะไรใช่อะไรเข้ามาได้ไงเนี่ยใครให้เข้า เข้ามาปุ๊บมาตั้ง
เลยพวกหนูปีนเข้ามาเลย
โดนจะแล้ว
ว่าไงพวกน้อนๆเนี่ยมาชวนพี่ทำอะไรวันนี้
ก็วันนี้จะมาชวนพี่ไป
แล้ว
ก็วันนี้จะชวนพี่ไปมาโดดยางแข่งกับช่องเฮฮาทีวีนะคะ
ช่องเฮฮาทีวี
ช่องเฮฮาทีวีนะคะเพราะช่องหนูนี่แบบว่า
ล้าน sub อ่ะ
8
เท่าไหร่
8 คน จะบอกให้ว่าเฮฮาทีวีนี่ no 1เรื่องโดดยางเลยนะ
เฮ้ยขอ no 1บ้างได้ไหม
เออ
เข้าไปเถอะ
เอาไปพี่ไปพร้อมหรือยัง
มาเลยครับน้อน
และตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเป่ายิงฉุบเลือกว่าฝั่งไหนจะได้เล่นก่อนแม่
เอาเป่าเป็นฉุบราชาเลยเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยว เหมือนจะต่อแถว เป้าเดียว
ใช่แล้ว
ว่าไงน้องหญิงมาเลย
หนูชื่อข้าว หนูขอร้องอ่ะพี่จำชื่อหนูให้ได้อย่าเรียกหนูหญิงได้ไหม
ได้ตอนเล่น SPD เกมผมเรียกน้องหญิง
แล้วตะโกนออกมาเลยน้องหญิงน้องหญิง
ใช่อันนี้น้องเจมส์ตีโดนพี่แบงค์คิว
เฮ้ย
นี่
ฮึบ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 
เราเลือกเลยว่าเล่นหลังเล่นก่อน
ให้เขาเล่นก่อนไหมล่ะ
ให้เขาเล่นก่อนเลย
เพราะว่าตอนหลังหนูจะได้โชว์ไงว่าหนูอะโหดขนาดไหนหนูอะโหดขนาดไหนหนูอะโหดขนาดไหน
สเต็ปไปก่อน
พี่เล่นก่อน
ไม่ถ้วยวิ่งก็ไม่ใช่ถ้วยกระโดดเชือก
เพราะว่าทำไม
ไม่เป็นจังหวะกำลังกระโดดไงพี่โอเคเดี๋ยวเราเล่นกันเลยดีกว่านะคะ
ไปทุกคน
ให้พี่ไปเล่นก่อน
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า
ไปเริ่มก่อน
ตำนานไหนจะชนะนี่ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มอีแรกนะคะก็คืออีเหยียบนั่นเองค่ะ
ผมคนแรกครับ
นี่
อันนี้นะคะก็เป็นอีเหยียบนะคะทุกคน
ด่านท่าเยอะแต่นี้ท่าเยอะสุดแล้วบอกเลย
นี่ละอันนี้ถือว่าพี่ข้ามนะ
ยัง
ไอ้ไปจบเร็วดีวะ
ไปไม่ได้เพื่อน เสีย
เลยนะวินี่คือเขาวางแผนกันเหรอ
โอเคครับผมคนที่สองครับเดี๋ยวผมพ่วงคนที่สามไปด้วยเลย
ผม
ไป
เร็วไป
เฮ้ย
เหยียบไอ้เต้ ระวังหัว
ขึ้นมาเลยเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยว ซ่อม
advance สุด
โอ้ยเต้ เดี๋ยว
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ข้ามหัวน้องไปเลยนะ
โคตรสูงอ่ะ
เฮ้ย
ไปสูงจริง
ต่อไปนะคะเป็นทีมของเฮฮาทีวีนะคะ
เฮ้ย
เพราะว่าเขาเล่นไปหมดแล้วไงเขาเล่นไปหมดแล้ว
เราก็ลืมคิด
free running ด้วย
โอ๊ย
โดนยาง โดน แก้ให้หน่อย
แก้ให้หน่อยเอาหน่อยน้องหญิงแล้ว
เข้าอีกรอบนึง
ถ้าแก้บอลนี่ต้องมีท่าบอลด้วยนะ
แย่เข้ามันแล้วมันจะเล่นอะไร
ต่อมานะคะก็จะเป็นอีตาตุ่มนะคะ
โอเคครับผมมาไป
โอ้ยมีดิแล้ว
เฮ้ยกูมอง
ไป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 
ไม่แต่ถ้ามึงกระโดดกระโดด
ข้ามยางไป ข้ามไปเดี๋ยวนะ
ไปเล่นอีชู
ไป
ไม่เล่นอะไรแล้วไม่มีอะไรให้เล่น
no1 เย้
แยกไปเทศซะแล้ว
เฮ้ยอุ้ย
เก็บแรง
เอาวิ่งไปพร้อมมาเลย
เอาได้คุณเลยนะ
มาพร้อมมา3 2 1
ไป พุ่งทีมึงเลยบอกที่จบเลยนะ
มันเลยบอก
อาจจะเลยมึงเอาก่อนเลย
มึงบังคับว่าต้องท่านั้นด้วย
ลาวามึงกับลาวาแล้ว
ไม่มึงบังคับว่าต้องท่านั้นด้วยเหรอ
เขากำลังปรึกษากันอยู่นะคะคือแบบ นี่คือชิงอะไรอ่ะ
มีแผน
เฮ้ย
ปุ๊บ
ซ้อมอย่างนี้แหละ
ไม่เหมือนฮาร์เบอร์แลนด์ อย่าทำจุก
เอาพี่แล้วโดนได้แล้วนะ
เอาจริงเหรอไปเลยคอกูจะหักมาเลยไม่หัก
เกิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังดีกว่ากูของกูนี่อักเลย
เจ็บอยู่ อ่ะดูพี่กิม
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่
อุ้ยท่า basic มากท่า basic เฮ้ย เขาอยากม้วน เขาอยากม้วนเหมือนเพื่อน
มึงแม่งสุดยอด แล้วให้กูจุกทำไม
เอวนะคะทุกคน
นี่ต่ำกว่า
อันนี้ถ้าล้มอ่ะคือตำนานของจริง ถ้าล้มคือตำนานตี
ฮะ พลังคางคกของสำนักคุณลุ้นเนี่ย
กูโดดไม่พ้นว่ะ
ไปให้สบายใจกัน
อะไรอ่ะเฮ้ย
โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนผมจะโดดแบบไม่โดนเชือกให้ดู
ใช่ครับไปคนแรก
มาพี่ก่อนเหรอ
พี่ก่อนผู้หญิงนะเสียง
ไปค่ะ
ตลกทีมไรน่ะ
เราไม่เคยลองทำ
ไม่เตี้ยจังวะ
นี่ เตี้ยจัง
อ่ะ 3 2 1
มันมาแล้ว มันมาแล้ว
คือตะกี้กระโดดข้ามหัวได้เลยนะตะกี้
นี่แหละ SPD
ธรรมดาครับธรรมดาเฮฮาทีวีนี่ชื่อช่องอย่างเดียวป่ะครับ
สบายใจแล้วลงอกมีคนแก้ให้แล้ว ไป
พร้อมเลยโดดไงดีอะ
ไป
โดดไปเลยโดดไปเลย
ไปเลย
ถ้าโดดไอเนี่ยมันไม่ข้ามแล้ว
โอ้ยนี่ไงเกี่ยวมันจะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
เป็นไรไหมมั้ง
ไปครับทีมไลท์นางฟ้าทีโนหนึ่ง
ครับผม
เฮ้ย
พี่ทำได้
หนูเจอคู่แข่งของหนูตัวจริงอะ
เดี๋ยวขอวัดระยะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเกินไปไหม เกินไปไหม
เฮ้ยผมว่าผมได้
ไอเต้ไม่โยนเกมนะเพื่อน เชโดหลังดังกึ๊บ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 เลยเมื่อกี้
เอาจริงอ่ะ
สุดเลย
คู่อะนะ
สุดเลยได้ถึงคอกูเคยเล่นไงเพียวจริง
ๆกูไม่น่าถึงว่ะ
ไม่ถึงไม่เป็นไร
เกี่ยวแล้วกัน
มึงไม่ล้มอยู่แล้วไม่ลองเลย
เอาเหรอ
คู่เลย
ได้
ไม่ว่าเขาติดสปริงเท้ามาเลย
แล้วก็จบไปแล้วนะคะกับการแข่งขันนี้
ค่ะเอาพี่ไป
เอามา
พี่ไปค่ะคู่หรือเปล่าค่ะคู่หรือเปล่า
เดี๋ยวต้องพุ่งไปจังหวะเนี้ย
เรา รอด
เอาดิ วิ่งมาเลย
ได้ด้วยเหรอ
ได้ ไม่ขำมากไม่ขำถ้าเกิดไว้ที่มันลุกขึ้นมาแล้วสั่ง ติ่งหูนะคะ SPD ค่ะทุกคน
จะบอกว่าหนังยางแบบนี้นะคะเซียนมาก
อ้าวมีตัวแก้เว้ย
ตอนมัธยมเล่นกับเพื่อน
ไป
เฮ้ยผ่านนี่
โอ้ย
สบายๆสบาย
แบบเบสิกสุด
เนี่ยเราลุ้นแล้วเนี่ยว่าเราจะแพ้หรือเปล่า
เฮ้ย
โทษ
ตัวตึง
บอกเลยครับหนังยางเนี้ยผมเซียน ตอนเด็กอ่ะมัดข้าวแกงให้แม่บ่อย ไม่มีอะไรหรอก
มันปืนในพีบีป่าวะ
วิ่งอยู่นะ
ใช่นั่นฟาร์มา
วิ่งอยู่นะเอ้า
ไม่ได้ เหลี่ยม
เฮ้ยมึงทีมกูปะเนี่ย
กูเล่นอย่างนี้บ่อยแล้ว SPD มันโนหนึ่งทุกวงการ
เบงเบงเบง
อะไรอยู่แล้วเพื่อน
ก็คิด
มาแล้ว
ตันกันป่ะเนี่ย
ไม่ท้องก็หลัง ว่าเราโดดได้อยู่ โอเคครับผมมาถึงหัวแล้ว
อีหัวครับ
เดี๋ยวเราจะให้แบงค์ไปก่อนนะครับซึ่งแบงค์จะกระโดดโดยที่มือไม่โดนและตัวไม่โดนเลย
สุดยอดมากเลย
เองแม่งเก่ง
ถามกูเลยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปวิ่งไปถ่ายฟุตบอลโอ้โหแบงค์แม่งเก่งมากเลยโดดข้ามแล้ว
ไม่จริงครับผม เราจะเล่นอย่างสนุกสนานแต่ไม่เจ็บตัวนะฮะ
ตอนนี้ทีมเฮฮาทีวีเขามาแข่งกับ SPD เราจะแพ้ไม่ได้
ผมเปิดเองครับ ไม่เป็นไรผ่าน
เอาอันนี้แก้ครีมก่อนเลย
โอ้ย
โทษ
ไปนู่น
สบาย
สบายสบาย เต้ไปมึงบ้างแล้ว
เนี่ยให้ไป
ไป
ถ้าพี่ไปกระโดดแบบไม่นี่ได้อะคือเก่งมาก
โอเค
อันนี้ได้ปะ
รอบได้ ยังครบห้า
เรามาท้าเขาแท้
ทำอะไรนะ ไอ้ดูดิดูดิมาละ
โทษทีเล่นเซปัตตะก้อ
นี่ไงตาย
ไปเรียบร้อยตายหนึ่ง
ตายแล้ว
นี่ฟังกูพูดนะเนี่ยเมื่อกี้
ตายไปแล้วเดี๋ยวเราแก้สองคนนะคะ อ่ะอุ้ยอีดูที่
ไม่ตาย3 2 1
เฮ้ย เขาดู
ยังเอา
ตำนานบทใหม่
ไม่ตายแล้วที
เฮ้ยเนี่ยได้
เฮ้ยเขาแพ้แล้วเพื่อน
เฮ้ยบอกแล้ว ไม่ยากไม่ยาก
และตอนนี้นะคะเราก็จะได้สรุปรางวัลของพวกเรานะคะ ฝั่งที่ได้ถ้วยรางวัลไปนั่นก็คือ SPD no1 ค่ะ รับถ้วยรางวัลก่อน
ทำไมเขาถึงล้มแชมป์หนูได้
เฮ้ย
ตัวตึง
เฮฮาทีวีนี่แค่ชื่อช่องก็เปล่าครับ
การันตีนะฮะว่าฮาจริง
ฮากริบเกมที่น้องๆเอามาเล่นวันนี้พี่รู้สึกว่าง่ายมากเลยครับ
ไปถึงซะแล้ว
เอาง่ายจริงพี่ผ่านกันหมดเลยเนี่ยไม่มีใครตายเลย
แล้วเหลือเท่าไหร่ไม่อยากฟังคนนี้
หลังจากนี้ทำคลิปอะไรพวกนี้ก็เบาๆหน่อยเพื่อน อายุยังน้อยๆอยู่จริงๆกระดูกแม่งลงแต่ละคน
ถ้าเพื่อนชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะ และครั้งหน้าเราจะท้าใครอีกให้เราแพ้อีก ก็อย่าลืมติดตามดูด้วยสำหรับนี้นะคะ
ถ่ายจบแล้วพี่คืนเอาเราบอก
ไม่เราจะไปแข่งต่อไง
อ๋
อย่าเราเอาคืนแล้วไปแข่งกับช่องอื่นต่อ
เอาไม่ปิดกล้องเหรอเฮ้ยความลับแตกซะแล้ว
ก็เราต้องขอบคุณช่อง SPD no1 ด้วยนะคะ
ที่มาร่วมสนุกกับเรานะคะ
ดูแลสุขภาพกันด้วยครับแต่ละคนลงหนักๆทั้งนั้นเลย
ทุกคน
แล้วครั้งหน้าเราจะไปท้าใครอีกก็อย่าลืมติดตามดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีครับสวัสดีครับ